จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกล่าวสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่า รายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราเอาใจสายหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจังหวัดปราจีนบุรีบ้างแล้วกัน เหรียญที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องเขาเรียกกันว่าเหรียญรุ่นที่สามสิบนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่สามสิบของ อ่าหลวงพ่อเอียนะซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นพญาอภัยบูอภัยภูเบศรแม่เรียกยากซะเหลือเกินเลยไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดูนิดนึง เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่และแกะพิมพ์สวยซะเหลือเกินเลยเออ ดูเอา ทีนี้อำนาจจะมาบอกวิธีการดูง่ายๆ นะครับเหมือนเดิม เหรียญจบที่เบอร์ตัดแต่ทีนี้นาฏก็ไม่รู้ว่ามีกี่เบอร์ตัดนะก็พยายามจดจำเทคนิคที่ผมเอามาบอกแล้วกันหากมันมีเบอร์ตัดตัวอื่นพี่น้องก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาไปดูจำนวนการจัดสร้างว่าสร้างเยอะสร้างน้อยนะครับทีนี้เทคนิคทั่วไปในการดูเหรียญรุ่นนี้ปกติน่าจะสังเกตบริเวณ ข้างๆคอห่วงด้านขวามันจะเป็นรอยยุบเนี่ยเป็นรอยบากยุบเว้าลงไปพี่น้องเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้ดู เห็นไหม มันเป็นรอยยุบนะครับรอยเว้ายุบลงไป เป็นหลุมอะถ้าเทียบสองเบอร์ตัดนี้จะเห็นได้แบบชัดเจน อ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถามอยู่นั่นแหละเห็นไหมอำนาจ ผมจะไปเห็นได้ไงยังไม่ได้ชี้ดูเลย <laughs> เดี๋ยว มัวแต่หัวเราะนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ย มันจะเว้าเว้าลงไปนะครับ เห็นไหมพี่น้องครับมันจะเว้าลงไป แหมผมก็พยายามหาจุด โฟกัสให้นะมันหายากเหลือเกินเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นรอยนูนแล้วก็เว้าลงไปนะครับ เป็นร่อง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่า สังเกตดูแค่นี้แหละ ทีนี้ เบอร์ตัดทั่วไปของเหรียญรุ่นนี้มันจะเสมอกันพี่น้องครับขอบบนมีรอยฟันเฟืองนิดหน่อยขอบล่างแตกหายไปโดยธรรมชาตินะครับสังเกตดูง่ายเลย เดี๋ยวพลิกให้ดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง รอยยุบตัวนี่มีสองฝั่งไหมอำนาจสองฝั่งแต่ฝั่งด้านซ้ายเห็นไม่ค่อยชัดฝั่งด้านขวาจะเห็นชัดหน่อยเนี่ยเห็นไหม รายละเอียดของเบอร์ตัดนะครับก็คือพี่น้องสังเกตดูง่ายๆ ข้างบนเนี่ยมันจะมีรอยฟันเฟืองแต่ไม่ค่อยเป็นซีกเป็นแท่งเท่าไหร่หรอกขอบล่างเนี่ยมันจะแตกละเอียดหายไปนะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลยอ่า เนี่ย สังเกตง่ายๆเลยตรงที่ผมบอกอะไรมันก็มีรอยยุบอะไรพี่น้องครับแต่มันเห็นไม่ค่อยชัดฝั่ง ฝั่งซ้ายนะเห็นมันมีรอยยุบอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยเห็นได้แบบชัดเจนเลยอ่าเดี๋ยวผมเทียบไปดูทีหนึ่ง กันพลาดนะนะ เห็นไหม ผมก็พยายามจะโฟกัสให้ เห็นไหมมันจะยุบยุบเป็นแอ่งลงไปนะข้างๆคอห่วงโอเคเทคนิคการดูแค่นี้แหละจบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสามสิบของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำตำหนิพระมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน ดูเข้าใจไม่เข้าใจพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกกันได้อ่าวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะ